สวัสดีชาวเซเว่นไนท์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผม kimojung นะครับสำหรับ Arena Daily EP 3 นะฮะ ก็สำหรับ EP 1 เราได้พูดกันถึงทีมลิง EP 2 เรากล่าวกันไปแล้วถึงทีมเลนะฮะ หลังจากการมาของ map 9 ของสาวโซอีนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันว่าทำไมทีมถึกถึงหายไปจาก Arena ระดับบนนะครับ เราจะพามาวิเคราะห์ว่าทำไมทีมถึกถึงหายไปนะฮะ รวมถึงท้ายคลิปก็เหมือนเดิมครับ เป็นการดวล Arena สัก 3 แมตช์นะครับ คือต้องพูดก่อนเลยว่า meta game ในปัจจุบันเนี่ยระดับบนๆเนี่ยครับทุกทีมนะฮะ ขออนุญาตนะครับ องค์ประกอบหลักๆ ก็จะเป็นซุนหงอคงกับโซอีนะ ที่เหลือก็แล้วแต่ชอบนะครับ อย่างอันนี้ใช้เป็นลูดี้นะฮะเพื่อเสริมความถึกให้กับลิงนะครับ รวมถึงสไปกันสถานะและหมิงหมิงเพิ่มบล็อกนะฮะ ก็ทีมก็จะ pattern อย่างน้อยก็คือจะมีหงอคงกับโซอีนะฮะ แต่สำหรับทีมที่ไม่ต้องใส่เอสนะ เพราะว่าหงอคง 40 อยู่แล้วเนี่ยมันแรงอยู่แล้วฮะ แต่สำหรับทีมที่หงอคงเลเวลน้อยๆบางทีก็อาจจะต้องใส่เอสหรืออลิสเข้ามาเพื่อเพิ่ม damage นะ เนี่ยฮะ สามอันดับแรกนี่ใช้สไปซ์หมดเลยนะ เพราะเขามั่นใจว่าหงอคงแรงอยู่แล้วนะ รวมถึงการใส่อัญมณีเนี่ยทำให้ damage มันรุนแรงนะฮะ จึงทำให้ยังไม่ต้องพึ่งเอสในตอนนี้เลยนะ นะครับ 5-6 อันดับแรกนี่คือจะคล้ายๆกันนะฮะ อันนี้คือเขาจะเป็นหงอคง 40 กัน อย่างทีมนี้เนี่ยฮะ ใช้เป็นหลักเพิ่ม damage นะ ไม่ได้ใช้ลูดี้เสริมถึกนะครับ ใช้เป็น S40 แล้วก็เดโรน 40 อันนี้คือเขาทำมาแน่นแล้วนะ ต่อครับ เนี่ยฮะ โซอีหงอคง หมิงหมิงนะ key หลักๆเนี่ย แล้วผมจะหาดูว่ามีท่านไหนที่แบบหงอคงไม่ถึง 40เนี่ยครับ อันนี้หงอคง 36 นะฮะ สไปรูดี้นะฮะ ส่วนมากพื้นฐานถ้าจะใส่รูดี้ก็จะเป็น 36 ขึ้นไปหมดเลยนะ แต่ที่เห็นแน่ๆคือหงอคงกับโซอีเนี่ย เกือบทุกท่านเลยนะครับ เนี่ยหงอคงโซอี หงอคงโซอีหมิงหมิงนะ เมื่อปรับยังไงก็จะประมาณนี้นะ และนั่นนะฮะ พอมีหงอคงทุกทีมเนี่ย มันเป็นปัจจัยทำให้ทีมถึกหายไปนะ อันนี้มีเลหลุดขึ้นมานะครับ เลก็องค์ประกอบหลักๆ ก็เหมือนที่บอกนะ มีเสริมโซอีเข้ามานะครับ แล้วก็ลดเอสออกไปนะ เราใช้เป็นพวกเพชร น่าจะเป็นเพชร damage นะ เนี่ยครับ บางทีมก็เนี่ย อันนี้แปลก อันนี้มาแปลกไม่ใส่โซอีนะ เพราะว่าเขามองว่าคือทุกคนใส่โซอีอยู่แล้ว ก็เสียโซอีก็คือตายง่ายนะ แล้วทีมเขาไม่ได้เน้น damage จาก 5 เป้าอยู่แล้วเป็นหลักก็ใช้หงอคงเป็นหลักนะ เรามาดูว่าทีมถึกเนี่ย องค์ประกอบเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วจะ test ให้ดูนะครับ เพราะว่าผมใช้ทีมลิงอยู่นะ เนี่ยครับ ขอเพื่อนร่วมกิลนะ คุณโยนะครับ ก็ damage หลักก็ยังคงเป็นเบลิก้าอยู่นะ ลีน่านะฮะ แล้วก็จีนเนี่ย ก็แล้วแต่ชอบนะ จีนสามารถจะปรับเป็นเมย์หรืออะไรก็ได้นะ หรือจะเป็นหมิงหมิงก็ได้นะ แต่มันจะไปทับกับลูซี่นะครับ ลีน่านี่ก็เป็นอลิสก็ได้ ถ้าจะเพิ่ม damage ให้เบลิก้านะครับ แต่ข้อเสียคือทีมเดี๋ยวนี้มันมีโซอีหมดนะฮะ ทำให้เบลิก้ามันจะเจาะเข้ายาก ต้องรอเวลาผ่านไป 2-3 turn นะครับ รวมถึงลิงเวลาออกเสาหรือว่าออกเป่าเนี่ยก็แรงพอสมควรนะ ผมจะ test ได้ดูว่า ทำไมทีมถึกถึงผมถึงบอกว่ามันขึ้นมายากนะ เพราะข้างบนมันมีลิงทุกคนไง อ่ะ ลองดูครับ
You need some new items.
จะได้เห็นภาพนะ ขอบคุณคุณโยด้วยนะครับ ที่ให้ยืมมาออกกล้องนะ เปิดมาลูรี่ครับ 2 ดอกครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูลิงออกนะครับ นี่ออกเป่านะครับ เนี่ยครับ ติดบล็อกไป2ตัวนะ จะเห็นชัดตอนออกเสานะครับ แล้วก็ตอนที่เบลิก้ายิงมาเนี่ย มันไม่เข้าเลย มันจะลำบากมากเลย เป้าเดี่ยวครับ ผมว่าประมาณ 40 จะแรงมากนะ เนี่ยฮะ ฮิวไปอีกรอบฮะ แล้วรอ skill กระบองลิงอยู่นะ <laughs> ยังไม่ออก เนี่ยฮะ เบลถ้าปกติออก skill นี้เนี่ย ถ้าเมื่อก่อนผมเจอทีมถึกเนี่ย คือหายไปแล้วนะ เพราะว่าคุณลิงเขาใส่2คีย์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ไง มันมีโซอีเข้ามานะฮะ ทำให้ทีมถึกเกิดยากเลยล่ะ เนี่ยออก3เป้านะ ทีน่าจะลงแล้วล่ะ เห็นไหมครับ เกือบตายครับ คืออีก damage อีกดอกเดียวนี่ฮิว คือฮิวไม่ทันน่ะ บอกเลย ขนาดไม่ลงเสานะ คือถ้าลงเสานี่ก็คือแบบ GG อ่ะ วางจอยได้เลยอ่ะ คนถามว่าโซอีจริงๆเนี่ยทำแค่30ดีไหมหรือทำเป็น40ถ้าทรัพยากรจำกัดหรือทีมประมาณนึงเนี่ยให้คุณทำประมาณ30แล้วก็ไม่ต้องบวกนะแต่ให้เจาะรูอาวุธใส่เป็น Y2 นะครับแต่ถ้าคุณเหลือๆนี่คุณทำไปเถอะ40ผมว่ามันก็ skill เดี่ยวกับ skill 3เป้าก็แรงอยู่นะ ถ้าไม่ติดอมตะนะครับ มันทำไม่ยากอ่ะ นี่ตีกันจนจะจบเกมผมยังไม่โชว์กระบองเลยนะ ใส่ต้องอีกรอบอะครับ เนี่ยครับ คือยื้อไป5นาทีแล้ว แต่ทีมผมยังไม่ได้ผลกระทบอะไรเลยนะ นั่นนะ คูณ damage เอาเองฮะ 4-5 ฮิตเนี่ย 4-5 พันนะ เอาอะไรมารอด นี่ผมไม่ได้ใส่เพชร cri damage นะ ถ้าบางคนเขาใส่เพชร cri damage กับใส่อาวุธ2 cri มันจะแรงกว่านี้ ผมยังใส่เป็น2ไวอยู่นะครับ ลองอีกรอบนะครับ
Oh my, you need some new items.
ลูรี่เปิดครับ ติดบล็อกครับ ติดบล็อกอีกที กดเข้าไป เนี่ยฮะ ถ้าเป็นอันเก่านี่คือหมิงหมิงมันตีทีมนี้ไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วนะ พอมีลิงมาเสริมเนี่ยมันทำให้สู้ง่ายมากเลย ออก3เป้า ผมสังเกตอย่างหนึ่งว่าลิงอ่ะ โอกาสที่จะออก skill 3เป้าเนี่ย มันบ่อยกว่า skill ทะลุ buff อ้าวนั่นฮะ ลีน่าล่วงไปตัวแล้วครับ คือพอ meta game มันบีบให้ต้องใช้ลิงกับ โซอีเนี่ย มันทำให้ ค่าทีมถึกไปอัตโนมัติเลยอ่ะ ทีมถึกก็เลยแบบลำบากมากครับตอนนี้ ที่คิดไว้ก็คือถ้าทีมถึกเปลี่ยนตัวหลังเป็นเลเนี่ย แต่มันก็จะโดนเวทแรงขึ้นหน่อยนะ ก็อาจจะพอได้อยู่นะ แต่ถ้ายังเป็นเบลอยู่จะลำบากมากเลย อันนี้รูดี้36นะฮะ ก็เลยกดยากหน่อย อันนี้เข้าดี้แบบไม่คีนะฮะ 2ดอก 1,800 ดี้36นะ ถ้าเป็นตัวธรรมดาน่าจะนอนเลยแหละ สตันไหมฮะ หลังขึ้นเป่า โอ้สตันไป1ออก3เป้าฮะ น่าจะล่วงแล้วแหละ นะฮะ ลิงเวลามันขี้มันแรงมากนะ เพราะว่า passive ที่มันบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีตัวเองเนี่ย ทำให้รุนแรงพอสมควร อันนี้มันติดเพราะว่าคุณโยก็ทำรูดี้มา36เลย ถึกมาก โอ้เรียบร้อยครับ คือถ้ามาก่อนต้องลุ้นอะแต่เดี๋ยวนี้แบบ 90% 95% ขึ้นไปเลยอะ ถ้าเจอ2ถึกนะ เอาล่ะเราพูดไปแล้วนะว่า ทำไมทีม2ถึกถึงหายไปจาก meta game นะต่อไปเราก็ตามสัญญาครับพาไป arena สัก เอากี่แมตช์ดีอะว่าคลิปมันยาวนะเอา3แมตช์นะ โอเคครับลุยครับ
Oh my,
ตอนนี้ระดับ 5,000 แล้วนะฮะก็ลุ้นอยู่ว่า
some new items.
ติด top 50ไหมนะครับวันนี้วันเสาร์บ่าย 2:40นะลิง 3-4 ครับโอ้ทีมนี้มีสไปซ์มีเจฟอะ เจฟนี่ใส่มาสะท้อนนะ ล่วงไม่หนึ่งครับโซอีมันล่วงตามหน้าที่อยู่แล้ว เจมี่มันจะเผานะแต่ไม่ใช่ skill นี้นะ โอเค ปราบเรียบร้อย1ศพ ผมยังไม่มีบี้ซื้อชุดเลยอะรอฟาร์มเย็นนี้ก่อนนะ เนี่ย5,275 2ดอกเท่าไหร่อ่ะเข้าเดียวบอกลิงช่วงนี้มัน โหดเกิน แค่ลิงไม่ติดครับเอาตบลิงอีกครับ หมิงออกสถานะติดไหมฮะ ป้าบโอ้ไม่ติดเลยเพราะว่าสไปอยู่นั่นเอง ผมลืม <laughs> โดน3เป้าฮะหมิงยังรอดครับ ออก3เป้าบ้างครับ โดนสะท้อนตายหรือเปล่า เอาทุบฟรีไปอีก1ตัว เรียบร้อยฮะลิงเกิดครับ กลัวโดนเจ๊เป่าอีกรอบหนึ่งเลย บางทีลิงเจอลิงเนี่ยมันก็วัดดวงนะบางทีอยู่ดีโผล่ไป ลงกระบองใส่ตัวหลังชนะเลยฮะ กลัวเจ๊ออก skill สุดแล้วตอนนี้ หมิงยังรอดนะ จะแพ้เพราะเจฟเฉยเลยเจฟ40ล่วงไหมโอ้ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วง เป่าต่อเป่าต่อ ขออีกทีขออีกที อย่าเป่าลิงหนู โอเค น่าจะนะชนะแล้วล่ะ เดี๋ยวเจฟตัวเดียว เจฟเป่าอีกแล้วแต่เจฟยืนหน้าเลยไม่แรงมากนะครับ ตายคู่หรือเปล่าฮะอันนี้ เรียบร้อยฮะตายคู่หมิงรอดฮะ 1-0 นะครับ
Playtime!
3แมตช์นะ
Oh my.
ลุยลุย อ้าวชิบหายอุ้ยขอโทษครับ ค้างฮะ แป๊บนะฮะ นั่นแหละครับมาต่อกันนะครับ เรียบร้อยครับชนะด้วยความยากลำบาก1แมตช์ แล้วก็หลุดนะฮะรู้สึกจะเสียแต้มนะ กลายเป็น ที่ทำมา ศูนย์เปล่าครับนัดที่แล้ว เซ็ง นั่นนะฮะแพ้ฮะ แพ้แบบไม่ได้สู้นะ ค้าง เอามาครับแมตช์2ครับ
Oh my.
โอ้เจอคุณมิลินนะ
Item.
กิวเดียวกันครับ ผมไม่น่าเชื่อ มิลินใช้เป็นรูดี้เนี่ยครับไม่เน้น damage ไวนะเน้นแบบ control นิดนึง รูดี้36นะ แพ้ไม่ว่านะอย่าหลุดเลยเซ็งจริง ลิงเป่าครับ โอ้นี่ลิง32เองนะ เอาซะเกือบหมด3ตัว บอกลิง meta นี้มันรุนแรงจริง เนี่ยช็อตครับ อ้าวลิงโดนช็อตเซ็งเลย ยังไม่ทำ3เป้าเลยหมิงออกสถานะครับ อ้าวลิงโดนเหมือนกัน กดมา0นะฮะ ลบปั๊บรูดี้ไปก่อน skill ต่อไปเนี่ย อุ้ยโดนก่อนนะ ติดไหม ติดหมดสวยเลยตอนแรกก็ยังบอกว่าขอรูลี่ลบ3เป้านะฮะจะได้เปรียบเลย อย่างนี้ไม่ได้เปรียบแล้วเสียเปรียบ รอดูครับรอหมิงฟื้นกับตอนลิงตายนะว่าเป็นยังไง ลิงฟื้นมาครับสอยรูดี้นี่ฮะรูดี้36มันจะไม่ร่วงนะถ้าไม่กี้ฮะ รูดี้มันแข็งอยู่3เป้าฮะ โอ้ยลิงผมตายก่อนรู้สึกเสียเปรียบ ลูกลิงมันตีเบาอ่ะเพราะว่าเขามีรูดี้ด้วย เป่า3เป้าครับ เนี่ยล่วงไหมครับดียังไม่ล่วงนะ แพ้แล้วฮะอย่างนี้ยากแล้ว เพราะว่าลิงเขายังไม่ตายเลย เรียบร้อย คิมิลินเล่นผมแล้ว อัดคลิปนี่มีคลิปไหนที่ผมไม่แพ้ไหมครับ <laughs> ครับ 1-1 ครับ มาดูแมตช์ที่3ครับชนะได้หรือไม่นะ
Oh my, I really some new item.
ชื่อ กูไม่รู้ฮะอ้าว แล้วผมจะรู้กับเขาไหมเนี่ย โอ้ เจอทีมนี้ ถ้าไม่โดนเดลใบนี่น่าจะสบายนะ เพราะว่าผมมีโซอีกัน5เป้านะ ลุ้นเดลไม่ใบแล้วกันฮะ นั่นนะฮะ เดลไม่ใบ ใบมาเลย เจริญ ลิงยังไม่ติดครับ อ้าว เหลือลิงกับหมิง เข้าทางเลยอย่างงี้ ปั๊บถอยเอสไปก่อนนะ ตีผมเบาๆนะ เนี่ยฮะ ข้อเสียของรูดี้ข้อหนึ่งก็คือมันเสริมถึกจริงแต่ว่ามัน กลางโล่งมีมันเสียจังหวะออก skill 1 skill ฮะ ก็มีผลเยอะเลยแหละ ทีมกลางโล่ไม่ค่อยรู้เวลา โอ้ stun โดนหมิงพอดีครับ อย่างนี้ท่าผมหมดเลยครับ ไม่มีท่าเล่นแล้ว ต้องรอหมดใบอย่างเดียวเลย ปล่อยให้เขาทรมานทรกรรมไปก่อนครับช่วงนี้ กระบองลิง 16 วิครับ ฟาดตัวไหนก็น่าจะตายนะ 3 2 1 ลุย ออกกระบองไป เรียบร้อยฮะ รูดี้ 36 ก็ 36 ฮะ เหลือ 12 วิฮะ โดนใบอีกรอบ พระเจ้า 4 ตัวเหมือนเดิม เคลียร์ ยังดีนะ เรายังมี buff จากโซอีอยู่นะ ทำให้ เขาก็ปิดเกมเราไม่ลงอ่ะ เพราะว่าหมิงมัน5เป้าอ่ะ แล้วก็เดลมันใบ้จริง แต่ว่ามัน damage มันไม่ทำอ่ะ หรือการฟันเป้าเดียวมันก็อาจจะตายแค่ตัวเดียวอะครับ พอยื้อๆไปเนี่ย เดี๋ยวอมตะเขาก็หมดนี่ไง อมตะเขาหมดแล้ว2ตัว รอลิงเกิดเป่าทีเดียวก็น่าจะเรียบร้อยเลย บอก meta นี้ถ้าตัวหลังเนี่ย damage 5เป้าที่ยังใช้ได้ก็น่าจะเป็นเลนะครับ ไม่ก็ลิงนะ ไม่งั้นก็ขึ้นมาลำบากอะแบบผมบอกอะ เรียบร้อยครับ ปิดเกม โอเคครับ ก็จบไปนะ ชนะ2แพ้1นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็
Oh my,
ทีนี้จะประสบความสำเร็จใน การไต่ top 50 Arena หรือไม่เนี่ย
you need some new items.
เดี๋ยว ใน part 4 episode 4เนี่ย เดี๋ยวเราจะมารายงานผลกันนะครับ ตอนนี้ก็จ่อๆแล้วล่ะ ใกล้ๆแล้วนะ ขึ้นขึ้นลงลง อยู่แถวเนี้ยฮะ40กว่า50กว่าเนี่ย อย่างนี้เห็นนะ แต้มมันจะเบียดมากเลยเห็นไหม เนี่ยครับ คือถ้าผมชนะแมตช์หนึ่งเนี่ยผมขึ้นไม่ได้ถึงประมาณที่4ที่39 38เลยอะ เนี่ยฮะ แต้มมันเบียดมากครับ ยังไม่ถึง 5,100 เลย 5,100 นี่คือที่25ขึ้นไปแล้วครับ ก็คาดว่าอาทิตย์นี้น่าจะจบกันประมาณ 5,300 นะ อย่างแย่นะ เอาเหลือ 20 วินะ เดี๋ยวเรามารอแล้วอีกแมตช์แล้วกันครับ ติดลมฮะ สักครู่สักครู่ 13 12 11คุณอาร์เบล442นี่ก็คือ คุณอาร์เบล V2 นี่ก็คือคุณซี2000นะ ได้เปลี่ยนชื่อมา เอาละครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า
Oh my, you need some new items.
อย่างน้อยวันนี้ผมไม่แพ้มากกว่าชนะโชว์แล้วล่ะ ชนะไป2แล้ว แพ้1 อยากได้สัก3-1นะ มา ลิง3-2ครับ ทีมนี้เน้นเป็นสถานะครับ สถานะ3ตัวนะ damage เขาจะไม่แรงมากนะครับ ช็อตมาครับ โอเคครับ ติดตัวเดียวครับ ติดอมตะซีเนียร์นั่นนะฮะ โอเคฮะ โซอีล่วงนะ ลงเสาใส่ เอสยังไม่ล่วงครับ 0นะ โอ้โดนลิงเป่า3เป้าอีกรอบหรือว่า โอเคฮะเอสเรียบร้อยไหมโอ้โห เหลือนิดนึง อ้าว ไม่เหลือละ <laughs> ปั๊บ3เป้าฮะ โอเคครับ หมิงหรือเสาครับ skill นี้ หมิงครับ มัดได้ไหม ป้าบ3โอ้เนี่ยออกลบ buff อะ เปี้ยงนั่นนะฮะ เดลโลนล่วงครับ วัด cooldown กันแล้วครับ ตอนนี้ครับ นั่นแหละครับ จัดว่าได้เปรียบแต่ยังตีไม่เข้าอยู่นะ ต้องรอลูรี่ฟื้นมาลบ buff อะฮะ เอาง่ายๆลิงใครตายก่อนเสียเปรียบอะตอนเนี้ย โอ้ยทำไมลี่ยังไม่รู้ ลุกแล้ว พอดีเป๊ะ ถอยหมิงยังไม่ล่วงครับไม่ขี้ครับ ห้าเป้าครับปัง โอ้โหเหลือทำไมนิดนึงซ้ำ ปังเอาไม่ตายติดบล็อกอีก เหลือลิงเดียวดายแล้วครับผมนั่นแหละครับลิงลุกมาก่อนครับ ถอยลิงฮะเกิด มาวัดกันฮะ จะเสียเปรียบตรงเขามีหมิงนะครับถ้าออก skill 5เป้าอ่ะ แย่เหมือนกันนะ โอเคครับอย่างนี้ไม่เสียเปรียบแล้วครับ ป้าบถอยตัวหลังนี่ เกิดใครไปลงกระบองถอยตัวหลังชนะเลยนะ เพราะว่าร่างแยกนี่จะไปตามร่างหลักอะ ร่างหลักตายนี่แพ้เลย เรามาดูนะครับลิงใส่ชุดกับลิงโป๊โป๊ของผมเนี่ย ใครจะชนะ ป้าบอีกทีนึง โอเคเอาลูกไปหนึ่งตัว ลิงตัวหลังผมไม่ออกเลยอะ ออกแต่ลูกลิงมันเบา ป้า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  ล่วงลูกลิงก็สอยได้ ก็อย่างเพชรผมใส่เป็น damage 1นะแล้วก็คี1แล้วก็ดูด1ลิงดูดนี่อยากเปลี่ยนคี damage เหมือนกันแต่โอกาสออกคีมันน้อยอยู่แล้วอะ
You need some new items.
โอเคครับผมก็ชนะ3แพ้1นะฮะแล้วก็กลับมาพบกันกับคลิปหน้านะฮะ EP 4นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะชอบ Arena หรือว่าอยากให้ทำคลิปอื่นๆนะฮะกด Subscribe เสนอไว้ด้านล่างได้นะครับรวมถึงแฟนเพจนะครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ